ลำดับแรกจะเป็นการฝึกในท่าบุคคลมือเปล่า ตามแบบฝึกพระราชทาน โดยมีร้อยตำรวจเอกสันทัศน์หงส์นภารักษ์ รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองลำพูนทำหน้าที่เป็นครูฝึก กำลังพลที่เข้ารับการฝึกมีจำนวน 36 นาย
ตามระเบียบพัก หมดเอาตั้ง แสดงความเคารพ ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตรงหน้า ไปยับ ยกอกอึบ มาลง ตามระเบียบ พัก เอา ตั้ง ยกมือ มาลง เปิดแถวสำหรับการฝึก ระยะต่อระยะเคียงของช่วงแขน เป็นหลักระยะได้แล้ว นิ่ง เอา ตั้ง ยกอก ตามระเบียบ พัก เอา ตั้ง หน้า เรียบ ยกอก อึบ มาลง ตรงหน้า เรียบ แนวของยาตั้ง ยกอก อึบ แนวของยาตั้ง มือลง พักลง รวมหมด ขวา หัน มอบ ซ้าย หัน ยกมือ มือ ยกมือเป็นหลักดีครับได้แล้ว
เอาตรง กองกยศ ไปรับ แสดงความเคารพผู้ทรงคุณวิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติประธานตรวจสอบการฝึก ตรงหน้าระวัง วันยาพุทธ ยกออกครับ กับผมร้อยตำรวจเอกโชคทวีแจ่มศรีรองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองลำพูนเป็นผู้บังคับกองเกียรติยศเนื่องในโอกาสที่ท่านผู้ทรงคุณวิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาตรวจสอบการฝึกประจำปีพุทธศักราช 2566 ยอดกำลังประกอบด้วยนายตำรวจชั้นสมบัติ1นายชั้นประทวน12นายครับ กองเกียรติยศเรียบ อาวุธ กองเกียรติยศ พร้อม กองเกียรติยศขวา อัน เสียงอาวุธ
สำหรับการฝึกในท่าบุคคลประกอบอาวุธได้เสร็จสิ้นลงไปแล้ว ลำดับต่อไปจะเป็นการฝึกยุทธวิธีตำรวจ หัวข้อที่จะทำการฝึก เป็นเรื่องของการใช้อาวุธปืน ปืนสั้น ปืนยาว การแก้ไขสถานการณ์ตามหลัก SOP LCAN New Hall Use of Force โดยมีร้อยตำรวจเอกยศวัฒน์โคสิทธิ์นัทพัชรสุข รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองลำพูนทำหน้าที่เป็นครูฝึก กำลังพลที่เข้ารับการฝึกมีจำนวน 10 นาย ลำดับแรกจะเป็นการสาธิตการปฏิบัติตามระเบียบประจำของร้อยเวรป้องกันปราบปราม ตั้งแต่การเคารพธงชาติสวดมนต์ไหว้พระ กล่าวคำปฏิญาณอุดมคติตำรวจ และการตรวจจำนวนกำลังพล การตรวจอุปกรณ์ทำงาน อาวุธปืนวิทยุประจำกาย ไฟฉายแมกกาซีนสำรอง ลิ่วกระบอง เสื้อเกราะกันกระสุน กล้อง body cam และปืนช็อตไฟฟ้า taser gun ลำดับต่อไปจะเป็นการสาธิตการฝึกอาวุธปืนพกสั้น ก่อนที่ทำการฝึกจะมีการสั่งแถวตรวจอาวุธ ตามกฎของความปลอดภัยก่อนทำการฝึก สำหรับท่าที่จะทำการฝึกมีท่าสั่งถือปืนท่าพักปืน การทดสอบท่ายิงตรงหน้าทางซ้ายทางขวา ท่าคุกเข่าข้างหน้าคุกเข่าหลัง
เตรียมใช้ปืน เตรียมใช้ปืน ใช้ปืน ใช้ปืน ดึงปืนชิดตัว ดึงปืนชิดตัว พักปืน พักปืน เก็บปืนเข้าซอง เก็บปืนเข้าซอง เตรียมใช้ปืน เตรียมใช้ปืน เป้าหมายข้างหน้าหนึ่งนัด เป้าหมายข้างหน้าหนึ่งนัด เอา หนึ่ง เป้าหมายทางซ้ายหนึ่งนัด เป้าหมายทางซ้ายหนึ่งนัด เอา หนึ่ง ไป เป้าหมายทางขวาหนึ่งนัด เป้าหมายทางขวาหนึ่งนัด เอา หนึ่ง
เป้าหมายข้างหน้าคุกเข่าหน้าหนึ่งนัด
เป้าหมายข้างหน้าคุกเข่าหน้าหนึ่งนัด
เป้าหมายข้างหน้าคุกเข่าหลังหนึ่งนัด
เป้าหมายข้างหน้าคุกเข่าหลังหนึ่งนัด
เก็บปืนกระสอบ
เก็บปืนกระสอบ
เดิน เก็บปืน
ลำดับต่อไปจะเป็นการสาธิตการฝึกอาวุธปืนเล็กสั้น M4 ก่อนที่เริ่มทำการฝึกจะมีการสั่งแถวตรวจอาวุธ ตามกฎของความปลอดภัยก่อนทำการฝึก สำหรับท่าที่ใช้ในการฝึกมีท่ายิงตรงหน้าท่าพร้อมใช้วุธต่ำพร้อมใช้วุธสูง ท่า Combat Reload Tactical Reload และท่าการแก้ไขปืนติดขัด
เก็บอุปกรณ์
เก็บอุปกรณ์
กระสุนบรรจุในตัวปืน
กระสุนบรรจุในตัวปืน
เป้าหมายข้างหน้าหนึ่งนัด
เป้าหมายข้างหน้าหนึ่งนัด
พร้อมใช้
พร้อมใช้อาวุธสูง พร้อม ปฏิบัติ พร้อมใช้อาวุธต่ำ พร้อมใช้อาวุธต่ำพร้อม ปฏิบัติ เป้าหมายข้างหน้าเปลี่ยนซองกระสุนแบบแทคติคอล เป้าหมายข้างหน้าเปลี่ยนซองกระสุนแบบแทคติคอล พร้อม พร้อม เป้า เป้าหมายข้างหน้าเปลี่ยนซองกระสุนแบบคอมแบท เป้าหมายข้างหน้าเปลี่ยนซองกระสุนแบบคอมแบท พร้อม พร้อม เป้าหมายข้างหน้าแก้ไขปืนติดขัด เป้าหมายข้างหน้าแก้ไขปืนติดขัด พร้อม พร้อม แก้ เก็บอุปกรณ์ เก็บอุปกรณ์
เมื่อมีการทบทวนการฝึกอาวุธปืนของเจ้าที่สายตรวจเสร็จแล้ว จะมีการชี้แจงข้อราชการและมอบหมายภารกิจของร้อยเวร20หลังจากนั้นจะมีการปล่อยแถวเพื่อออกตรวจในเขตพื้นที่รับผิดชอบ
รับแจ้งเหตุ241บริเวณตลาดหนองดอก หลังอนุสาวรีย์ลานเจ้าแม่จามเทวี
ต่อไปนี้จะเป็น
ใช้อาวุธปืน
สถานการณ์จำลองเหตุกราดยิงจากที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เทวา2ทราบวันที่5ที่เกิดเหตุ
จึงได้รายงานผู้บัญชาทราบ ผู้บัญชาทราบ ร้อยเวร20จึงได้นำกำลังพร้อมอุปกรณ์
ใช้อาวุธปืนเป็นอาวุธ
ไปที่เกิดเหตุ
ยิงผู้ อื่นได้รับบาดเจ็บ2 รายขณะนี้ผู้ร้ายยัง อาจจะทำลายผู้อื่น ที่ใช้ความระมัดระวังด้วยเปลี่ยน จากทีวีแจ้ง ตลอของจากทีวีที่
เมื่อร้อยเวร20ไปถึงได้ประชุมชี้แจงภารกิจให้เจ้าที่ตำรวจสายตรวจแบ่งมอบภารกิจในการระงับเหตุ และกำชับถึงความปลอดภัย ในระหว่างนั้นคนร้ายพยายามที่จะยื้อแย่งรถของประชาชนเกิดความตกใจจึงได้ขับรถหลบหนีไป และคนร้ายพยายามยิงต่อสู้เจ้าที่ตำรวจ จึงได้ใช้อาวุธปืน M4 ยิงตอบโต้ในการเข้าระงับเหตุ คนร้ายพยายามต่อสู้เจ้าที่ตำรวจ เมื่อมีการควบคุมตัวคนร้ายได้มีการ cover และ contact หลังจากนั้นมีการตรวจค้นตัวตามหลักยุทธวิธีตำรวจ และใช้เครื่องพันธนาการกุญแจมือ จึงได้พิจารณาใช้ยุทธวิธีตามความเหมาะสมในการใช้ไม้งามควบคุมตัว หลังจากควบคุมตัวได้จึงใช้เครื่องพันธนาการ ผลการตรวจค้นพบอาวุธมีดจำนวน1เล่ม จึงได้ควบคุมตัวและแจ้ง สาเหตุในการเรียกร้องครั้งนี้แจ้งว่าเจ้าที่ตำรวจชุดจับกุม ผู้ต้องหาใช้ความรุนแรงเกินไปและไม่ปฏิบัติตามพรบป้องกันและปราบปรามการทรมาน ซึ่งมีทิศทางในการที่จะทำลายทรัพย์สินทางราชการและอาจก่อให้เกิดจลาจลที่สภ.เมืองลำพูน เมื่อร้อยเวร20ได้รับแจ้งจึงได้นำ
จากที่แจ้งกำลังเสริมผู้ชุมนุมมีจำนวนมากเกรงว่า จะมีผู้ได้รับบาดเจ็บถูกทำร้าย และกำลังเสริมยังอยู่ที่เกิดเหตุ
ลำดับต่อไปจะเป็นการสาธิตการควบคุมฝูงชน ตามรูปแบบสหประชาชาติหรือแบบ UN สำหรับการฝึกจะเป็นการฝึกในระดับหมวด ต่อไปจะเป็นการสาธิตการจับกุม5รูปแบบ รูปแบบ ที่2เป็นการล็อกแขนขาและยกตัวขึ้น รูปแบบที่3เป็นการพลิกแล้วจับ ที่จับกุมในท่าหักข้อมือนำพา ซึ่งสามารถประยุกต์ใช้กับสตรีและนักบวชได้ รูปแบบที่5เป็นกรณีการช่วยเหลือคนบาดเจ็บ